ค่ะและสุริยากาแฟเนี่ยเปิดมา100 กว่าปีเลยจริงๆใช่ไหมคะ และทำไมถึงต้องชื่อว่าสุริยากาแฟด้วยคะชื่อว่าสุริยากาแฟด้วยคะ แบบเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากที่จะมาถ่ายรูปแนววินเทจมากๆเลยนะคะ
ชาเย็น
ฝีมือตาต้า
อร่อยแน่นอน
มันร้อนมันร้อน
ตาต้าร์พาไป
ตาต้าร์พาไปนะคะในช่วงตาต้าร์พาไป eat ชิลและเล่นนะคะ
คลิปนี้เนี่ยตาต้าอยู่ที่วัดจันทราวรวิหารหรือวัดกลางตลาดพลูนั่นเองนะคะ ข้างในวัดนี้เนี่ยเขาว่ากันว่ามีร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็เก่าแก่อยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งมีรสชาติกาแฟโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีตำนานความเป็นมาที่เขาบอกว่ามีมากกว่า 100 กว่าปีเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยมากันนะคะเยอะมากๆ และคนไทยอย่างเราเนี่ยจะพลาดได้อย่างไร
วิวสวยกาแฟอร่อยไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะไปกันเลย
ตาต้าจะพาไปทำความรู้จักและดูบรรยากาศร้านนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ
ตั้งแต่ตาต้านะคะได้มานั่งที่ร้านสุริยากาแฟแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนได้ย้อนยุคเลยนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากที่จะมาถ่ายรูปแนววินเทจมากๆเลยนะคะทุกคนแถมในร้านสุริยากาแฟเนี่ยก็มีไข่ลวกปาท่องโก๋ให้ทานด้วยนะคะ และแถมนะคะพอได้มาอยู่ตรงนี้นะคะก็เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะที่วัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยถ้าทุกคนนั่งอยู่ริมระเบียงตรงนี้นะคะก็มีเรือนักท่องเที่ยวนะคะผ่านมาตลอดเวลาให้ทุกคนได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไปลง story ใน IG หรือถ่าย TikTok แนววินเทจนะคะแถมยังมีร้านอาหารตามสั่งเนี่ยให้นั่งทานได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากกินข้าวและอยากกินกาแฟโบราณหรือชาโบราณนะคะก็มากินได้ที่ร้านสุริยาเลยค่ะแถมชาก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
ตาต้าก็เลยถือโอกาสขอเป็นพนักงานเสิร์ฟสักครั้งหนึ่งกับร้านในตำนานที่ทานได้ค่ะ และวันนี้เนี่ยก็ยังมีลูกค้าคึกคักสมคำล่ำลือเลยนะคะทุกคน
มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และในวันนี้เนี่ยตาต้าก็ถือโอกาสดีที่เราจะมาสัมภาษณ์ทายาทรุ่นที่ 3 ให้เพื่อนๆได้รู้ประวัติความเป็นมาของสุริยากาแฟกันค่ะ
และตอนนี้นะคะตาต้าก็ได้นั่งอยู่ในร้านสุริยากาแฟแล้วค่ะและตอนนี้เราอยู่กับพี่ยุ้ยผู้สืบต่อร้านสุริยากาแฟค่ะรุ่นที่3ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุ้ย ที่นี่เนี่ยคือต้นกำเนิดของสุริยากาแฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็น ต้นกำเนิดเลยตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าคือเริ่มที่นี่เลยนะตึกแรกเมื่อพ.ศ. 2508 นะคะอากงอาม่าก็มาจับจองที่แล้วก็ได้ขายที่นี่นะคะ ก็เป็นสาขาแรกตั้งแต่ยุ้ยจำความได้เลยนะคะ ก็จะตื่นมาก็เจอสาขานี้แล้วนะคะ
ค่ะและสุริยากาแฟเนี่ยเปิดมา100 กว่าปีเลยจริงๆใช่ไหมคะ
100 กว่าปีเลยค่ะ ตั้งแต่อากงอาม่าโล้สำเภามาเลยเสือผืนหมอนสองใบอ๋อไม่ใช่ค่ะ ก็คือตั้งแต่มาจากเมืองจีนเลยค่ะมาอาชีพแรก
อ๋อ
แล้ว พี่ยุ้ยเพิ่งมารู้ว่าหลาย ๆ บ้านที่มาจากจีนเนี่ยมาเริ่มอาชีพแรกก็ขายกาแฟกันทั้งนั้นเลย สุริยากาแฟนะคะ ก็ปัจจุบันนี้ก็เปิดมาประมาณตั้งแต่รุ่นอากงนะคะ จากฟังเตี่ยเล่านะคะ เตี่ยบอกว่าก็100 กว่าปีแล้วค่ะแล้ว
และทำไมถึงต้องชื่อว่าสุริยากาแฟด้วยคะ
สมัยก่อนเนี่ยเตี่ยเล่าว่าเตี่ยได้ทำทัวร์กับน้องชาย ให้คนบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยได้ไปเที่ยวกัน แล้วก็พอหลังจากไม่ได้ทำแล้วมาเปิดร้านกาแฟมาช่วยขายกาแฟโบราณกับอากงอาม่านะคะ ก็ได้เอาชื่อสุริยานั้นอะมาตั้งเป็นชื่อร้านเลยค่ะ
ว่าบางคนเนี่ยก็นึกว่าสุริยาเนี่ยเป็นชื่อของคนในบ้านใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่เลยค่ะสุริยาเนี่ยเป็นทัวร์ของทางบ้านของพี่ยุ้ยใช่ไหมคะก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นสุริยากาแฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะและที่เขาบอกว่ามาร้านสุริยากาแฟเนี่ยต้องมากินชาซีร้อนนี่จริงใช่ไหมคะ
จริงค่ะ อันนี้คือ signature ของร้านเลยนะคะ เพราะว่าร้านทั่วไปอาจจะมีชาใส่สีนะคะ ชาสีส้มนะคะ แต่ร้านเราเนี่ยจะเด่นในเรื่องชาที่ไม่ใส่สีนะคะ คนก็จะชื่นชอบเป็นชาซีรอนนะคะ ซึ่งหลายๆคนจะชอบกลิ่นมากๆเลย แล้วรสชาติก็ดี แล้วพอแบบว่าบอกว่าไม่ใส่สีเนี่ย คนก็จะชื่นชอบ คือมาถึงเนี่ยเขารู้เลยถ้าเขาอยากทานชาที่ดีเนี่ยเขาก็ ต้องมาทานร้านเราเลย เพราะเป็นชาเกรดแบบ เกรดพรีเมียมเลยแล้วก็อร่อยในราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะ
พรีเมียมอ๋อ ส่วนมากจะสั่งอะไร signature เป็นอะไรบ้างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะชาร้อน กาแฟโบราณร้อน แล้วก็ไข่ลวกค่ะ ไข่ลวกของนี่นะคะ ใครมาชิมก็ติดใจนะคะ เพราะว่าเขาไปทำเองแล้วไม่เหมือนของเรา ก็คือเราใช้ไข่เบอร์0เบอร์ใหญ่สุด แล้วก็สดใหม่ แล้วก็ทานแล้วแบบบำรุงกำลังเลยค่ะ
เห็นเขาว่าเนี่ยสุริยากาแฟเนี่ยมีให้ลองชงชาแล้วก็ตอกไข่ได้จริงไหมคะ
จริงค่ะ
โอ้พี่ยุ้ยพูดแล้วหนูเนี่ยอยากทำเลยอ่ะพาไปหน่อยได้ไหม
ไปเลย
ไปกันเลยไปชงอะไรค่ะ
นะอันนี้เป็นชานะคะ เป็นชาซีรอนนี่ เราก็เอามาคู่กันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เทน้ำไปตรงกลาง ระวังน้ำชากระเด็นใส่นะ มันร้อน แล้วก็วางที่เดิม แล้วเราก็มาด้วยกัน แล้วเราก็ให้ผ่านอากาศกลิ่นและสีของมันจะดีขึ้นนะคะ โอเค พอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคมา น้องต้ามาเลย
เรามาลองดูกันว่าตาต้าจะทำได้ไหม โอเคอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเอานิ้วโป้งคานไว้โอเคยกไปตรงนั้นเลย
รู้ไหมคะทุกคนว่าทางชีวิตเนี่ยตาต้าเนี่ยไม่เคยที่จะได้ชงกาแฟเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากที่ร้านสุริยากาแฟเนี่ยให้ตาต้าได้ชงกาแฟในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะชงกาแฟสักครั้งในชีวิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยจะมาชงกาแฟที่ร้านสุริยากาแฟนี้ เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับใครนะคะที่มีลูกมีเพื่อนๆหรือมีพี่น้องนะคะ ที่อยากจะมาทำกิจกรรม ก็สามารถที่จะมาทำที่ร้านสุริยากาแฟได้ เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็นประสบการณ์ดีๆไปด้วยเลยค่ะ
คนเลย
ได้แล้วค่ะชาเย็น
ฝีมือตาต้า <laughs>
<laughs> อร่อยแน่นอนชิมเลยค่ะ
มาชิมกันเลย อุ้ยอร่อยอร่อยมาก
ทีนี้เราจะมาลองให้น้องต้าทำไข่ลวกดูนะคะแบบนี้โอเค ลองเลยจ้าพี่ยุ้ยชินแล้วก็จะเชาะนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆโอ้ยมันร้อนนิดนึง
ร้อนร้อนร้อน โอเค
นี่ทุกคนรู้ไหมว่าตาต้าเนี่ยไม่เคยตอกไข่ลวกแบบร้อนๆแบบวันนี้เลยนะคะ ซึ่งเนี่ยจะเป็นครั้งแรกของตาต้าเลยนะคะ ที่จะได้ตอกไข่ลวกแบบร้อนๆคือตาต้าก็หาวิธีทำให้มันหายร้อนหลายอย่างแล้ว จนได้วิธีมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ตอกไข่ลวกจนสำเร็จเลย
ร้อนมากนะทุกคน <laughs> วันนี้เนี่ยตาต้าเนี่ยรู้สึกสนุกมากกับกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้ตอกไข่อีก ชงชาอีก แล้วก็ได้รับบรรยากาศดีๆจากร้านสุริยากาแฟอีก ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ แล้วถ้าสำหรับใครเนี่ยเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเขาอยากมาทำกิจกรรมแบบตาต้าบ้างเนี่ยสามารถทำได้เลยไหมคะ หรือว่าต้องยังไงบ้าง
ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาทำกิจกรรมเหมือนน้องตาต้านะคะก็อยากให้โทรติดต่อมาทางช่องทางที่ติดต่อนี้นะคะแล้วก็อย่างเช่นที่ทุกคนเห็นชาวต่างลูกค้าต่างชาติหรือว่ากรุ๊ปทัวร์นะคะก็คือทางไกด์จะโทรมาติดต่อหรือไลน์มาติดต่อกับพี่ยุ้ยก่อนนะคะก็ได้มาลองทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็ติดต่อพี่ยุ้ยก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามาตอนตี 5เนี่ยก็ต้องมาช่วยพี่ยุ้ยตั้งร้านมาช่วยพี่ยุ้ยตั้งร้าน
มาจัดร้านกันเลยค่ะ
โอเค แต่ถ้าจะมาเนี่ยก็มาประมาณช่วง 10 โมงกำลังดีเลยใช่ไหมคะ
ช่วง 10โมงไปแล้วค่ะให้คนซาหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าช่วงที่มีลูกค้าก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึง
อ๋อ แล้วร้านเปิดกี่โมงคะ และถ้าเดินทางมาด้วยรถเมล์รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะทางร้านเปิด 6 โมงเช้านะคะปิด 11 โมงนะคะแล้วก็ปิดทุกวันจันทร์ค่ะแล้วทางรถไฟฟ้าก็ลงที่ BTS โพนิมิตได้นะคะแล้วก็อาจจะเรียกมอเตอร์ไซค์วินมาหรือถ้าใครอยากจะเดินออกกำลังก็ไม่ไกลค่ะแล้วถ้าใครมารถสาธารณะนะคะก็ถ้าผ่านหน้าถนนเทิดไทยเนี่ยก็เทิดไทย 10 นะคะแล้วก็เดินเข้ามาประมาณ100 เมตรเองค่ะยึดริมน้ำไว้นะคะ ต้าสงสัยไหมคะว่านี่คืออะไร
อันนี้คืออะไรเหรอคะพี่ยุ้ย
ก็คือเป็นกระป๋องนมนะคะที่ใส่เมนูร้อนนะคะสมัยก่อนเขาจะใช้ ใส่เมนูร้อนแทนถุงพลาสติกนะคะไหนๆน้องต้ามาแล้วก็จะฝากให้ด้วยเลยแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็มาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของฝากจากทางร้านนะคะก็คือเสื้อนะคะสุริยากาแฟตลาดวัดกลางนะคะค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากได้ prop vintage แถมเสื้อสวยๆจากสุริยากาแฟเนี่ยก็ต้องมาที่สุริยากาแฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ยุ้ยวันนี้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาต้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตาต้าร์พาไป